ไปร้องมาร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ไปร้อง
นี่พี่มังกรร้องไห้นะครับ พี่มังกรมีเลือดนะครับเพราะพี่มังกรถอนฟันครับ ฟันน้ำนมครับ ตำปีครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ ฟันนิดเดียวครับ เอาบ้วนปากก่อน สัมภาษณ์พี่มังกรครับเป็นยังไงบ้างครับ พี่มังกรถอนฟันครับ นี่ครับ
มามาหาแม่กันเลย
ฟันนิดเดียวครับฟันน้ำนมนิดเดียว ไหนยิงฟันให้เพื่อนๆดูสิยิงฟันไหนยิงไหนยิงฟันดิ ยิงฟันให้เพื่อนๆดูหน่อย อ้าวโอเคครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม